เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมส่วนผสมของแป้งก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นแป้งทอดกรอบนะครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์ แป้งข้าวเจ้านะครับ น้ำตาลทราย เกลือ คนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ใส่น้ำลงไปเลยนะครับ คนให้เข้ากับแป้งเลย ขั้นตอนนี้นะครับเราจะคนให้น้ำตาลเกลือละลายด้วยนะครับ ตอนนี้ส่วนผสมแป้งกับน้ำเข้ากันดีแล้วนะครับผมก็จะใส่มะพร้าวขูดลงไปนะครับ เวลาไปซื้อนะก็บอกกับเขาว่ามะพร้าวสำหรับ ทำขนมนะครับเขาก็จะขูดเป็นมะพร้าวขาวๆมาให้นะ คนให้เข้ากันแบบนี้เลยครับ จากนั้นนะครับผมก็ใส่ งาขาวลงไปเป็นงาดิบนะยังไม่ต้องคั่ว แล้วก็ถั่วลิสงครับก็ไม่ต้องคั่วเหมือนกันไม่ต้องทอดด้วย เป็นถั่วลิสงดิบนะครับคนให้เข้ากันเลยครับ เข้ากันดีนะครับ สุดท้ายเลยนะครับ น้ำปูนใสครับใส่ไปเลย คนให้เข้ากันเลยครับ ตอนนี้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมกล้วยกับมันกันเลยนะครับอันนี้เป็นมันเทศนะครับเดี๋ยวเราปอกเปลือกก่อนนะครับ สำหรับมันเทศนะครับ เวลาเราหั่นทอดนะครับก็ให้มีความหนานิดนึงนะ อย่าบางจนเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าบางจนเกินไปเนี่ย มันจะแข็งนะ แล้วก็เวลาหั่นนะครับระวังมือนิดนึงนะ กล้วยน้ำว้าที่ซื้อมานะครับก็จะเป็นประมาณนี้คือออกห่ามๆหน่อยนะครับไม่เหลืองจนสุกงอมนะแต่ถ้าเกิดใครชอบแบบงอมๆก็ใช้ได้เหมือนกันนะแต่เวลาทำขายก็ประมาณนี้นะครับเป็นห่ามๆแบบนี้นะ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีที่ ลูกใหญ่นะครับเราก็อาจจะหั่นได้4นะครับแต่ถ้าเกิดลูกประมาณย่อมๆประมาณนี้ก็หั่นได้3ส่วนยาวๆแนวยาวแบบนี้เลย นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ในกรณีที่บางคนอยากกินทั้งมันทั้งกล้วยนะครับ เราก็ ตอบสนองลูกค้านะครับโดยการที่ทำเป็นดูโอนะครับนี่เดี๋ยวผมเลือกลูกนี้แล้วกันลูกนี้ยาวหน่อยนะครับ ผมก็จะตัดมันนะครับให้ได้ขนาดเท่ากับกล้วยเลย อันนี้เดี๋ยวไปทอดได้นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะตัดมันให้ได้เท่ากับกล้วยเลยแบบนี้ ชิ้นที่ส่วนเกินเราก็หั่นขายเป็นปกตินะครับอันนี้ก็เหมือนกับที่เราหั่น ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นปกติ ชิ้นปกตินะครับ ทีนี้ชิ้นที่ไม่ปกติคือชิ้นนี้ เราจะทำไงดี เอามาประกบกันสิครับ นี่ทำแบบนี้ ให้มีความหนานิดนึงนะครับ กล้วยเวลาหั่นมาใหม่ๆเขามียางนะครับประกบแบบนี้เลยแล้วเขาจะดูดกันดีมากเลยนะครับ อันนี้ในกรณีสำหรับคนที่แบบอยากกินทั้งสองอย่างนะครับคือแบบหลายใจ นี่นะครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวจะใหญ่ไปนะเราหั่นครึ่งแบบนี้เลยครับ เนี่ยเราก็จะได้แบบนี้นะ เป็น มันทอดดูโอนะครับ คือกล้วยมันมียางอยู่แล้วนะมันก็จะติดกันแบบนี้เดี๋ยวเวลาเราไปชุบแป้งเราก็ชุบติดกันแบบนี้เลย อันนี้ก็เพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้านะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับตอนนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรานำไปทอดเลย ตอนนี้น้ำมันร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวผมเบาไฟนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับ เราก็เอา กล้วยที่เราเตรียมไว้นะครับลงชุบ นี่ครับแล้วก็ลงทอดเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกล้วยทอดหลายใจของเรานะครับ สำหรับคนที่ ชอบสองจิตสองใจ รักพี่เสียดายน้องนี่แบบถูกใจแน่นอนเดี๋ยวชิมก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ มีทั้งกล้วยมีทั้งมัน อร่อยมากๆเลยนะครับสำหรับกล้วยทอดหลายใจสูตรนี้นะครับเดี๋ยวเราไปคำนวณต้นทุนกันหน่อยนะครับว่าสำหรับกล้วยทอดสูตรนี้เนี่ยต้นทุนเท่าไหร่แล้วเราจะขายเท่าไหร่ดีนะครับแต่บอกเลยนะครับสำหรับแป้งสูตรนี้เนี่ยกรอบจริงๆ ไม่เชื่อลองดูนะ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ดูวิธีการทำกล้วยทอดหลายใจของเราไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมคำนวณต้นทุนให้ดูนะครับโดยที่ผมจะแบ่งตารางคำนวณต้นทุนผมเนี่ยเป็น3ตารางนะครับ ตารางแรกเดี๋ยวผมจะคำนวณแยกเลยว่าถ้าเกิดเราทำเป็นกล้วยทอดเนี่ยต้นทุนเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ ถ้าทำเป็นมันทอดล่ะขายเท่าไหร่แล้วถ้าเกิดเป็นดูโอหรือว่าเป็นแบบที่รวมทั้ง2อย่างเข้าด้วยกันเนี่ยจะขายเท่าไหร่ดีนะครับ สำหรับตารางแรกนะครับกล้วยทอดนะครับสูตรแป้งสูตรนี้นะครับจะทำได้ประมาณ120ชิ้นนะครับจะใช้กล้วยประมาณสัก30ผล30ลูกนะครับต้นทุนต่อชิ้นเนี่ยบาท41สตางค์นะครับนี้สมมุติเวลาเราขายเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ขายเป็นชิ้นแล้วเขาขายเป็นชุดนะครับยกตัวอย่างว่าชุดละ7ชิ้นเงี้ยก็จะได้คร่าวๆนะครับประมาณ17ชุดนะครับต้นทุนต่อชุดอยู่ที่9บาท85สตางค์ มาดูราคาขายนะครับ สมมติว่าผมต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่19บาท70สตางค์เราก็ขาย20บาทตามท้องตลาดเลยนะก็ได้กำไรเนี่ยอยู่ที่ประมาณ10บาท15สตางค์นะครับอันนี้ถือว่าเป็นราคาตลาดเลยนะ7ชิ้น20นะครับก็เป็นราคาทั่วไปซึ่งราคานี้ ในตารางผมอาจจะไม่ได้ใส่แพคเกจจิ้งแต่ผมมีค่าเผื่ออื่นๆไว้ 10% เนาะเป็นเผื่อพวกแพคเกจจิ้งพวกถุงกระดาษหรืออะไรพวกนี้นะครับต่อไปมาดูมันทอดกันบ้างนะครับสำหรับมันทอดนะครับสูตรแป้งสูตรนี้เนี่ยผมลองประมาณคร่าวๆแล้วเนี่ยทำได้ประมาณ 104 ชิ้นนะครับเราก็จะใช้มันประมาณสัก2โล4ขีดนะครับต้นทุนต่อชิ้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ2บาทเวลาขายเป็นชุดชุดละ7ชิ้นเนี่ยนะครับก็จะได้ประมาณ14ชุดนะครับต้นทุนต่อชุดอยู่ที่14บาท82สตางค์สำหรับมันนี่ราคาอาจจะสูงนิดนึงนะ มาดูราคาขายสมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่29บาท64สตางค์โอ้ยผมว่าราคาขาย29 30นี่แพงอยู่ สัก25บาทได้ไหม สมมุติผมขาย25บาทก็จะได้กำไร10บาท18สตางค์อันนี้ยังพอโอเคนะครับสำหรับมันเราอาจจะขายเป็นชุดละ6ชิ้นก็ได้เนาะเพราะว่าต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับพอต้นทุนสูงขาย7ชิ้นเท่ากันเนี่ยผมว่าราคาขายมันจะแรงไปนิดนึงนะสมมุติว่าเป็นชุดละ6ชิ้นสมมุติว่าชุดละ6ชิ้น ต้นทุนลดลงมาหน่อยละนะครับก็จะเหลือ11บาท97สตางค์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราขาย25บาทก็จะได้กำไรประมาณสัก13บาท3สตางค์โอเคได้อยู่ได้อยู่ ต่อไปมาดูแบบดูโอกันบ้างนะครับก็คร่าวๆนะครับ ถ้าเป็นสูตรแป้งสูตรนี้นะใช้ทั้งกล้วยทั้งมันเนี่ยก็จะได้ประมาณสัก100ชิ้นได้ถ้าเราขายชุดละ7ชิ้นนะก็จะได้ประมาณสัก13-14 ชุดนะครับโดยประมาณนะครับต้นทุนต่อชุดอยู่ที่16บาท62สตางค์มาดูราคาขายสมมุติว่าต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขายนะครับราคาที่เหมาะสมต่อการขายจะอยู่ที่33บาท24สตางค์ผมขาย35ครับก็จะได้กำไร18บาท38สตางค์ บางคนอาจจะทักแล้วว่าอุ้ยขาย35ราคาแรงไปไหมให้ค่าเวลาเขานิดนึงเถอะนะครับเขาประดิษฐ์ประดอยเอา2อย่างมาประกบกันนะครับก็ นะให้ค่าฝีมือเขานิดนึงนะครับเราคงไม่มานั่งทำเองนะไม่นั่งปอก มันเองปอกกล้วยเองเอามาประกบชุบแป้งนะครับซื้อกินง่ายกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็คือนะยุคนี้ของวัตถุดิบมันจะราคาค่อนข้างสูงนะครับอันนี้เป็นไอเดียในการประยุกต์เมนูธรรมดาให้มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับก็ลองไปฝึกทำดูนะครับแต่บอกเลยว่าสูตรแป้งสูตรนี้อร่อยจริงๆนะครับ